ยังไม่ได้กินเอาเลยนะ
เฮ้ยเป็นที่แบบ กินได้
รอถ้ากินนี่เก่าล่ะพี่น้อง มีคนย่างให้กิน
ปีกปลา
แซ่บๆกันนะพี่น้อง
ไม่อยาก
ปิ้งปลากับตำบักหุ่งมื้อนี้
เอา
ข้าวแลงเฮา
ไม่ได้ไป
เออน้ำปลาร้านี่ชู
มาพี่น้องมานี่เทแล้วเทแล้ว
เออ
ตำตรีนพี่น้องตำตรีน ใส่ลงไปเส้นมะฮุงลงแล้วพี่น้อง แต่เบิ่งหน้าตาบัดตำแล้วบัดเด้อ หน้าตาคนเนี่ย
ปิดกับพุ้นน้ำปลา
หน้าตาคนเนี่ยว่าหน้าตาบักฮุง
ปลากระแสบ เนื้อมันอ่อนๆเนาะนุ่มๆ
สวัสดีพี่น้องช่างเดช ชาแนล ครับ มื้อนี้สิเผาปลาสู่กันกินพี่น้อง พอดีเลิกงาน5 โมงแล้วก็สิหาแนวอยู่แนวกินสู่กินคือเก่าแล้วครับ กำลังสิติดเตา เชฟคนเก่าคนเดิมเชฟตันคือเก่า คนดัง
เป็นคนดังใช่ไหม
เป็นคนดังคือเก่าแล้วพี่น้อง
คนดังลืมหนังควาย กัปตันเธอลืมหนังควายหรือเปล่า ไม่ได้เอาขี้ไต่บ่แย่เอาขี้ไต่ไม่ยี่ตัว เออพ่อแต่ละตันมันติดไหม ลูกก็บ่มา มันมีเหยียดขาได้บาดกันเนาะ ลูกค้ายางมือเบิดมือก็ลูก
ได้ปลามาแล้วพี่น้อง สดๆเลยครับ ได้ปลา2 ตัวสดๆเลย เดี๋ยวสิย่างสู่กันกินพี่น้อง กับตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ
อย่างนี้สั่งฮ้อน เอา ไปอาบน้ำแล้วก็ไป
มื้อนี้ สิย่างกินกับส้มตำพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ได้ก้อย เพราะว่ากินดูแล้วเปลี่ยน เมนู เปลี่ยนเป็นย่างบัดนี้
ล้างใส่มันจะให้มันดับท้องมันอ่ะ ลูกท้องมันขาวๆมันจะบ่เหม็น มันบ่เหม็นขี้ตม ขีบมันจับแกงจับแกง
ล้างกำลังล้างกำลังคั่วใส่คั่วเคี่ยว โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง สดๆเด้นี่ สาวนิดเป็นคนล้าง สาวบ่าวตันสิเป็นคนปิ้งมื้อนี้ พ่อครัวกับแม่ครัวเรา ตาเดชเป็นผู้ท่ากิน ยายน้อยเป็นผู้นั่งเบิ่ง
กูลงทุน
เอามันครบคนโลดมื้อนี้
ลงทุน
ไฟก็กำลังติด
โอ้ยปวดแอวปวดขา
หนาวเด้พี่น้องอยู่นี่
พอไหม
บรรยากาศหนาวเด้เบิ่งสาวนิดเลานั่งผิงไฟพร้อมเด้พี่น้อง
ดำๆมานำเพราะว่า มันโกรธแล้ว
ว่าจั่งใดบ่อึดหม้องนั่งมานั่งผิงไฟหน้าร้อนบัดนี้
โอ้ยตรงตัวแต่เดียวมาก
อ่ะพี่น้องเข้าใส่เกลือแล้วบัดนี้ ขึ้นย่างแล้วเด้บัดนี้ เรียบร้อยแล้วขึ้นย่างเลยเด้บัดนี้ เสียงเกลือดังจากจบเก็บจบเก็บอยู่พี่น้อง โอ้ปลาเนี่ยมันเป็นตามันว่ะ ถ้าคอยแท้ ถ้าแห้งนี่มันเข้าเด้อ โอ้ กินแซ่บพี่น้อง น้ำลายไหลเลย
อยู่รถงามงามนี่ตกตีนใหญ่คักใหญ่แน่ อันนี้บ่ค่อยใหญ่
มันมีลาย
มีตรีนพร้อมพี่น้องมื้อนี้สิตำตรีน ตีนไก่เด้อพี่น้อง คือบ่ นั่นบ่เอาจั่งซี้เลยบ่ อ๋อบ่ทุบบ่หยังบ่
เช้าแล้วก็บ่อยากแล้วบ่เจอ
เพื่อน
บ่
ไปดีค่ะ
ชิมเบิ่งอยู่ดอกแต่บ่กินดอก นี่ชิมนำซื่อๆดอก งอเรากล้องในแข้งแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง
อ่ะ
คันหางมันงอขึ้นโตงอขึ้นนี่แสดงว่าสุกฝ่ายหนึ่ง
หน่วยมันเป็นหน่วยเหลี่ยมสามสี่เหลี่ยมมันอย่าลอกยาก
บัดนี้เราก็กลับฝั่งทางนี้ลง
มันมีหน่วย
มันก็สิบ่หักบ่หมุน
นี่แหละมันจั่งแซ่บ
ว่าซั้น
หน่วยเหลี่ยมมัน
เราคงได้นี่ค่ะ
มันบ่แซ่บ
เนื้อมันขาว
ถ้าเจ้าไปซื้อเจ้าสิซื้อหน่วยเหลี่ยมเหลี่ยมมันลอกยาก
เอาไป กำลังฝานบักหุ่งพี่น้อง โอ้ยออกไปฝานหน้าบ้านเนาะยามแม่เอ้ยหม้องใต้น้ำ
แม่มาฝันอ่ะบ้านแม่แม่
ยามแม่นิด
น้ำตาลปี๊บ
กับปิ้งปลาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้
หาแก้วอ่างหากระติกน้ำแข็งมา กระเทียมเบิดตัวนี่
เบิดแล้วจ้า
เอากระเทียมให้หน่อยเด้อกระเทียมไม่พอจ้าจะตำตีน
บอกแล้วปลาแดกน้ำเลยแล้วมาบอก
เอาปลาแดกมาอีกขวดนึง
ตำบักพริกสิเฮ็ดอิหยัง
เป็นไง
เอายาย ตำพริกสิเฮ็ดอิหยังเว้าเลย
ตำ เว้าได้วะ ตำตรีนไก่ <laughs> ตำตรีนไก่
ตีนพี่น้องตำตีน เอารถมารับผู้ใดล่ะบัด
เห็นมาหลับตรงนักเรียน
มารับสานิทกลับบ้าน มื้อนี้สิมีเมนูตำตีนไก่พร้อมไหมพี่น้อง ตำบักหุ่งพร้อม
อยากมาหลายมือแล้ว ว่านเข้าไปตลาดได้ฝากเขาซื้อตีน เจน่าบ่มาหาเฮาบ่น้องมื้อนี้เจน่า เจน่า
เรา นี่นะ กำลังสุกแล้วครับ ใกล้สิสุกแล้วปลา
กำลัง ค่ะมันเด้งขึ้นต้องเด้งให้มันค่ะก็นี่ หางมันต้องสั้นค่ะก็นี่
หิวข้าวจ้อยๆได้บัดนี้
เออบ่ต้องไปพลิกหลายรอบพลิกทีเดียวให้มันได้กินเลยเพราะว่ามันจะบ่หักบ่มุนบ่เละ ถ้าเราพลิกเที่ยวย่านเต็มบ่สุกพลิกอยู่หันปีนอยู่หันเละเบิดหักปลาหักเบิดบ่ได้กิน นี่ นั่งไปน้ำรถก็ได้นอนเลยหรือลีลาลีเลียบ่เป็นหยังดอก
หอมไม่ห่วยแล้วพี่น้อง
เออมันเอาอุ้งสิไปแล้วก็ว่าแสบอีก
อุ้ยสุก แล้วสุกแล้ว
แสบบักหอยที่
ตำบักหุ่งคือแซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวรอถ้ากินน้ำกันนะพี่น้องนะ
กันตัวเออ
สองตัวก็อิ่มแล้ว
ก็กินบ่เบิด
ครอบครัวเรา ตำบักหุ่งนำ
โตกินบ่เบิด ตีนนี่สิบ่ตำเบิดย่านมันบ่เบิดสิแบ่งตำเพิ่นนึง เก็บไปเฮ็ดอย่างอื่น กินบ่เบิดนี่ยาก
ฟังเสียงตัง
เอาวะ มันจะปวด แม่ปวดหัว ไม่กิน เราไม่ได้กินเอา เฮ้ยเป็นที่แบบ
รอถ้ากินนี่เก่าล่ะพี่น้อง มีคนย่างให้กิน
อีก
จะแซ่บกันนะพี่น้อง ปิ้งปลากับตำบักหุ่งมื้อนี้
ไม่อยาก
ข้าวแลงเฮา
ไม่ได้ไปอีก
ง่ายๆเดี๋ยวเรียบพี่น้อง
ไม่เดี๋ยวฟ้าแดดได้ไหนก็แดด
หลังจากเขาเลิกหาโมงแล้วก็สินี่ละมาอยู่แล้วกินเฮา ง่ายๆ แบบอีสานบ้านเฮาล่ะครับเผาปลาย่างปลาคือเก่าล่ะพี่น้องพี่
ใช้มีดได้บ่ครับ
ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาพี่น้องโอ้สุดยอดแล้ว แนวกินเฮามื้อนี้ อีสานบ้านเฮา แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เออน้ำปลาร้านี่สุก
มาพี่น้องมานี่
อันนั้นแหละบ่แซ่บ
เทแล้วเทแล้ว
ต้มเลย
เออ
ตำตรีนพี่น้องตำตรีน
น้ำปลาร้า สุกสำเร็จ
ตีนเป็นตีนได้บัดนี้
ตำตรีน มาบ่ได้เด้
คักแท้คักแท้คักแล้ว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 
นี่อันของเจ้าของเจ้า บัน มามาบ้านนางน้ำข่อยได้เจ้าบัน
สิไปซื้อผักที่ลาบเป็ด
ปลาเป็ดบ่
ลาบเป็ดเลย
โอ้ยเป็นตากินได้เนาะ
ถามบ่ แป๊บเดียวเด้
บ่กินน้ำเพิ่นดอกมันหน่อย
มาอย่าดื้อไม่ได้ถือหัวยาย อย่าได้ไป กูน่าจะเป็นตลาดจะได้หาผัก
ตำแห้งๆเนี่ยเถิดแนวแม่พยายามมันกระเด็นนะ
ไปเปี้ยพ่อนเดี๋ยวมันเยอะๆอยากอายอยากใช้ตรวจ
บ่ต้องใส่บ่ต้องอายใส่เลยเต็มที่
ไอ้โทษจำพี่เดี๋ยวแก้มัน
เขาบ่ได้ใช้ลายปานนั้น
ใส่หลายๆมันแซ่บ ตัวว่าใส่หลายว่าพอใจเขาบอกใส่อีกเด้
มันบ่แซ่บ
ใส่ได้หลายแล้วมันแซ่บ
นี่ข่อยส่งสูตรซำนี้แหละ
อีก
บ่แซ่บ
ได้วงนะ
บ่ค่อยใช้ลาย น้ำตาลปี๊บ
บ่หนึ่งบ่ต้องแถมยินบักตันมาบ่
เราว่าใส่เวิงหนึงมันแซ่บ
ใส่หอม
แค่ปรุงเครื่องนี่ก็ท้ายสองตอนน่ะละเอียด แล้ววันนี้ท้ายตอนเดียดตอนเดียว
บ่คือข่อยบ่
ใส่ลงไปเส้นมะฮงลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาบัดตำแล้วเด้อ หน้าตาคนเนี่ย
ไปกับพุ่นน้ำปลา
หน้าตาคนเนี่ยว่าหน้าตาบักฮง นัวเข้าไป ชิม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 
ฮะ
ชิมก่อนชิมก่อน
จาง กันว่าจาง
ตัวใส่ปลาแดกหรือบ่มึงฮะ
บ่พอปลาแดก
เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
ตันแต่เนี่ยเมินมาจาง
พ่อยังบ่พ่อยังแล้วสิบอกเลยเดี๋ยวชิมก่อนพี่น้อง
แซ่บแล้ว
แซ่บเลย
แซ่บแล้ว
มันสิเข้มพุ่นเดียว
ตันเลย
นัวคัก
มันออกเข้มพุ่นเดียวนี่
นัวแล้วนัวแล้วพี่น้อง
นัวนัวนัวมาเอามาลงมาเฮากินบัด
นัวหรือว่าหวาน
ตามมาตามมา
มากินเลย
เจ้าคนเดียว
เทลง เดี๋ยวเทตำมันก่อน หวานมะกอกน้อยดีกว่า พี่น้องเลย
บวดโคกมันจังแซ่บ
แมน
นี่แหละที่เด็ด
อีเด็ด
ที่เด็ดที่เด็ด
ที่เด็ด ยายเน็ตว่าที่เด็ดอยู่บ่พี่น้อง มาบัดนี้เฮาหาออกบัดนี้ กินไก่นั่งกินเด่นผู้เดียวสิเบิดแล้วเถอะ
เออกินสิเบิด เขาสิกินเอา
มาสมโตเจ้าของคักแต่ว่าตีน
ตอนนี้อ่อนเอา
มาเอาฝามานี่จานหนึ่ง
ติ๊กเขา
อ่ะนี่บ่
ตั้งต่อ
นี่
ใส่เจ๊
กินบ่
เป็นตะแซ่บว่ะ
แซ่บ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องมา ปลาก็เรียบร้อยเอ้าโอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
มันคือตัวที่ขาวนะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจานมั่งตัวมาแบ่ง แบ่งไปถ้าจะยังกิน นี่ก็เห็น
มาเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดนี้ปลาก็แล้วแล้ว ปลาก็สุกแล้ว ตำนุ่งก็แล้วแล้ว กินได้เด้อนี่
กันหนึ่งจานออก
เห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้องเลย พี่น้อง
เออว่า
หอมบ่ตำหุ่ง
เดี๋ยวออกไปเองเนี่ยตำหนักน้ำแล้ว ไอ้เนี่ยจะหาอย่าง ช่วยหากันเจ้าเข้าต้นกันนะ เออ
ลาบหมูก็มีพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวเลย มาลองตำหุ่งก่อนบ่ ยาวเลยยาวเลยยาวเลยพี่น้องยาวเลย ปลาปลา ปลา ปลาก็สดดีเลยว่ะ
วาง วางที่แซ่บ
แซ่บครับปลานะ มาแล้วมันสิแซ่บ เมนูขันคอยคิด
ปลาทุกหลับเอา มากินกัน หลายคน
ตำหุ่งฝีมือสาวนิด
อัดวิดีโอเสย
ตำหุ่งฝีมือสาวนิดพี่น้อง สุดยอด คำใหญ่ๆเลย
ทาน
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
พวกเรา กินกันหลายคน เราจับ สาวเห็ด สาวอัง เบาดิ
ปลาสดสดพี่น้องปลาสดดี ขึ้นมาจากบ่อใหม่
อืมหวาน
แซ่บเนาะ
ใช่ กินนี่อิ่มหอนมื้ออื่นไปเลย
แล้วกินเท่า80 บาทเท่ามาเฮ้ย ปลาสองตัวแปด
รถไฟเด็ก
ปลาสองตัว80 บาทแม่นี่บอกเขาว่า
เป็นอามยันรถเมางานเมื่อนี่
อืม
กำลังกินข้าว
แซ่บเลยปลาเผาแซ่บเลยเนี่ย
แซ่บอีหลีว่ะ มันอยู่กับคนเผาพร้อมเด้
เพราะเขามีเทคนิคอีหลีเห็นแล้ว
เผาเป็นเนาะ
อืม
กันเผาใหม่กะ คมๆ
เอามา
ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง
มาเด้อฟังไทยฟังลาว น้องเอ้ยตำหุ่งเกี้ยงหรอกเขา คือว่าสิได้ตำอีกบ่เนาะ มื้อแลงหากินทำไม ปลามันสับ ถามแล้วนะผู้ใหญ่เราไปเอาปลามาแต่น้องอะไรคือบ่ข้าวบ่กุยวะแซ่บ
เนื้อมันนุ่มๆเนาะ
จังมาเฮาก้อยแซ่บตัวยำเฮาก้อยปลาเจ้านี่ เจ้าอื่นบ่ได้ก็กุยเนาะข้าวเนาะ
ซื้อตลาดว่าได้คุย คนขีบไหม
แล้วก็ปลาเรา เป็นๆพร้อม สดๆ
อืมสองมันหอมใบเตยแห้ง
เนี่ยตำหุ่งแซ่บว่ะ รสชาติเดียวกับเฮาเฮ็ดเลย
แม่นบ่
มา
รสชาติได้ต่างกันมากเลย มันขม
รสชาติเดียวกันเนาะ
ผมแลนไปซื้อปลาแดกอยู่ตัวนี้ ป้าให้กินจีนไปผู้เดียว
ปลากระแสบ เนื้อมันอ่อนๆเนาะนุ่มๆ
ฝีมือสาวเน็ต ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาฝีมือบ่าวตัน ปิ้งปลาไม่แซ่บแท้
นี่รสชาติ ส้มสม อุ๊ย
คือไก่เห็นเนาะบานเนาะ
ไก่ดินไว้กระโดดนะ
พี่น้องมาแซ่บๆครับผม
จะคิดถึง
หักเนื้อแต่หมอนี่ เอากลางให้เมียว่า
แม่มักแถะเนาะ
มันก็แซ่บไปวะ เบิดอ่ะพี่น้องตำหุ่งเจียงตับเลยปลากันเสียแต่หัวโคโลแซ่บคักหลาย
ตีนก็เหลือสองอัน
ลุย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 คน นี่จะเนื้อมันตัวอยู่หัวคน
มันกินเก่งนะสองโถเว้ย
เมื่อล้ำต้อง ย่างสามตัว ย่าง แซ่บปานนี้ คนไหนมาย่างปลาแซ่บไปเลย
เอาเพื่อนทอมมาแบบ
หืม
ต้องผ่านบ่ไก่แล้วพี่น้อง
มันมาว่างั้น
กินตั้งโต๊ะไหน เอาเขาคือก่อน
เออก็ปูแล้วมาเขาก็กินเลย
เอ็ดปลาตัวหน่อยก็จะกิน เบิดแล้วนะ
ที่ตัวแท้
Thank you thank you
เจ๊ตัวแท้มาว่าท่าน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยแต่ตันเจ้าขึ้น
น่ะเอานี่ลงคุกได้เลย
บอบอ
เหลือแต่ห้อยว่ะ
ให้ลาวแล้วชัวร์ทั้งหมดนะเขาเย็นเองไงนะ
เออ
โอ
นั่นลง้คุกได้เยอะ
ยเหลือแต่ห้อยแบบนี้ว่า
คุกเอาคุกเอากิ้งเอากิ้งเอา
ทีนี้ใส่ผงนัวอยู่ตลาด
คือเขาว่าอยู่นะเลือดแต่ห้อยนะ
เนาะ
ตอนไปยี่
บ้านเจ้าหัวมาเนาะมันข่อยก็ใส่แล้ว
อันนั้นคือเอา
แล้วมันกิน
ขอมากอยู่ก็เจ้าของก็มาจากบ้านคนละต้น
บ้าง
กวางหาสารขึ้นว่า มันหวานขึ้นมาหน่อยป่ะฮะ
สมคักแต่ก็แจ้ว่าสมคัก
สมครับผมกินขันหวานขึ้นเนี่ยมันหวานนี้
เออบ่คือมื้อนั้นได้เฮีย มื้อนั้นแซ่บก็เบิ่งสีมันติล่ะมันบ่ได้เป็นพวง
มันสูบผัก
แม่นบ่
ว่ามันสม
มันมาสมเลยได้ด้วย
แต่ตันว่าสมคัก
คุกเอาคุกเอา
ตัวกับตัวเพราะคนหลับดิ
ท่านไหนแล้วเว้ยโอ้ย
โอ้ยยังต้มกับพ่อหมูอยู่พุ่น
น่ะ
น้ำพริกกะปิอีกพุ่น
เดี๋ยวคอยทากินน้ำเนาะ
สิได้กิน ก็สิได้กิน
สมครับ
มันหวานในแต่ก็เป็นแสบของหวาน
มันสุกมันจะ ไม่ได้เลยสัวสด
มันเลย
ก็หรอ จ้า
เอาไว้แบบ
ลาบหมูกับหมูคนกล่องเข้ม
เรา
กล่องไหม
คุกเอาเลย
ระวังเข้มต้องมือ
มาขอมา แล้ว
เราขึ้นผู้เดียวขึ้นแบบ
ก็ตามกินกับแสบผักแสบแม่
น้ำคอยยุแกนั่นแหละ ไปเยี่ยมแล้ว
เอาไป เอาปลา น้องหนูไม่แสบเลย
ยี่ดี บ่ย่องแล้วตลอดได้ปลาเราตั้งแต่ข่อยเฮ็ดกับตะเกียวจะ ครั้งแรกเลยกินก้อยปลา กินเป็นนอนปลาเป็นยังไงนี่
เพราะเขาต้องล้างท้องมันดีๆท้องได้ท้องมันหมองมันแย่นี่อันดำๆอันมีดำๆมันเหม็น มันเหม็นขี้โคลน พอปลานิ่มมันเหม็นขี้โคลน
แจกมันนัวครับแจกพี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งช่วยกันอยู่เอ้ย ตอนทอดตำบักหุ่งเกี้ยง ปลากระเกี้ยง ตำตีนกระเกี้ยง เก็บได้กินจากปลาเนี่ยเอาไปหาขายเถอะเว้ย <laughs> รูปเตี้ย เอาพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้เรื่องนี้ครับผมอิ่มแล้วเบิดแล้วแซ่บพร้อมมื้อนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างเดชได้ไหมเด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆคนติดตามมาหลายๆครับผม ขอฝากแม่เด้อ ครับสวัสดีครับ
ที่นั่นก่อน
แซ่บ